สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เจ้าของรีสอร์ทต้องปิดกิจการชั่วคราว สู้ปรับตัวขับรถพุ่มพวงขายของ หารายได้อุ้มพนักงานกว่า 20 ชีวิต ประชาชนทุกสาขาอาชีพได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าจากสถานการณ์ในปัจจุบัน ไม่เว้นแม้แต่เจ้าของธุรกิจรีสอร์ทที่พักในจังหวัดกาญจนบุรี ที่จำเป็นต้องปิดชั่วคราว ตามคำสั่งของรัฐบาลที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินและเคอร์ฟิวทำให้ตนเองและลูกน้องอีกหลายชีวิตต้องว่างงานขาดรายได้กันทั่วหน้า ด้านนายธนพลวงพร้อมมูล หรือป๊อก อายุ 30 ปี เจ้าของธุรกิจโรงแรมเอราวัณปรินเซสและ 3199 กาญจนบุรีกล่าวว่า เมื่อต้องหยุดกิจการทำให้ตนได้รับรู้ถึงปัญหาของพนักงานที่ทุกคนล้วนต้องมีภาระรับผิดชอบ ทั้งค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวแต่ละเดือนเป็นจำนวนมาก หากพนักงานทุกคนต้องหยุดงานไปโดยขาดรายได้เป็นเวลานานหลายเดือน ก็ยิ่งจะทำให้ได้รับความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นตนจึงได้มีการหารือกับครอบครัว รวมถึงพูดคุยกับพนักงานทุกคน ก่อนจะลงความเห็นกันว่า จะใช้พื้นที่ภายในโรงแรมที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ปลูกพืชผักและผลไม้แบบปลอดสารพิษ รวมถึงทำอาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่มและน้ำผลไม้ เนื้อสัตว์ อาหารแห้งและเครื่องปรุงต่างๆ ที่แบ่งใส่ถุงจำหน่ายในราคาถูก เริ่มต้นที่ 10 บาท ซึ่งในการขายก็จะใช้วิธีทำเป็นรถพุ่มพวง ตะเวนนำไปขายตามหมู่บ้านและชุมชน ในพื้นที่ตำบลลาดย่า ตำบลบางด้วง ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมืองกาญจนบุรี รวมถึงพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์และอำเภอไทรโยค โดยหลังจากเริ่มต้นทำธุรกิจรถพุ่มพวงนี้ ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับจากชาวบ้านในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างดี เนื่องจากในช่วงนี้ ชาวบ้านจะพยายามเก็บตัวอยู่กับบ้าน ไม่อยากออกไปตลาดหรือร้านค้า เมื่อรถพุ่มพวงนำสินค้ามากมายหลากหลายชนิดไปขาย จึงถือเป็นการตอบสนองความต้องการของชาวบ้านได้เป็นอย่างดี ในการออกขายสินค้าบนรถพุ่มพวงนั้น นายธนพลจะเป็นคนขับรถ โดยมีพนักงานประจำรถ2คน เริ่มตระเวนขายสินค้าในแต่ละวันไม่ซ้ำพื้นที่กัน เริ่มออกขายตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาจนถึงเวลา 18:30 น.ของทุกวัน การหันมาทำธุรกิจรถพุ่มพวง ตระเวนขายสินค้าตามหมู่บ้านและชุมชนนี้ ช่วยให้นายธนพลมีรายได้ สามารถนำไปจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับพนักงานกว่า 20 ชีวิตได้ ทำให้พนักงานทุกคนมีรายได้ ดูแลครอบครัว ให้สามารถผ่านพ้นช่วงวิกฤตเช่นนี้ไปได้ ขณะที่นางสาวณัฐกฤตตากันสุข อายุ 28 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในพนักงานของโรงแรมเอราวัณปรินเซส ตนเองเล่าว่า ตนรับหน้าที่เป็นพนักงานขายประจำรถ โดยมีเจ้าของโรงแรมเป็นคนขับรถ พาตระเวนไปขายตามหมู่บ้านและแหล่งชุมชนต่างๆ แรกเริ่มยอมรับว่ารู้สึกอาย เพราะไม่เคยต้องออกมาขายของแบบนี้ แต่เมื่อเห็นเจ้านายทำได้อย่างไม่อาย ประกอบกับเมื่อทำไปเรื่อยๆ ก็ได้พบปะพูดคุยกับผู้คน ความอายก็เปลี่ยนเป็นความสนุก อีกทั้งเงินรายได้จากการขายของบนรถพุ่มพวงเช่นนี้ ก็ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นเงินเดือนให้กับตน และพนักงานโรงแรมอีกหลายสิบคน ที่ไม่ต้องกลายเป็นคนตกงานในช่วงสภาวะวิกฤตของประเทศเช่นนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก 3199 กาญจนบุรี ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ